เท่ากันเนี่ยเป็นความ
ครับปู่ครับ
ค่ะ อ่านมัสการนะคะมื้อนี้ถวายน้ำแม่ปู่อันปู่ยินข่าวว่าปู่เป็นบุญแล้วค่ะ
บุญสู้ขวนเข่าร้อยแปดประจำปีนี้ จังว่าอธิบายให้ญาติโยมว่าเป็นบุญคุ้มของใหญ่บ่เป็นบุญประท้ายเขาเปลือกบุญสู้ขวนเข่าล้นล้วน ผู้ใดมีเข่าเขามาเพาะมาโมดแบบนี้ละ กันดอก ก็เลยมาเบ้า เรื่องนี้ล่ะประกาศเต็มโต เป็นทางการว่าเป็นทางการปีนาคอยสิบุกลุยเรื่องเลขโดยเฉพาะ
โอ้ โห
ค่ะ
ประกาศเต็มตัวเลยเหรอครับปู่
นี้เป็นประกาศเป็นโตเมื่อบุญ แต่วันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมา
ครับ
ไผสิว่าจังได้ก็ตาม
อืม
ญาติโยมสิว่างมง่ายก็ตาม เพราะ ไหผีกับอัน บักไสสนะ กับบักโซกกับบักลาบ เป็นสื่อเขามา
หืมกองถอยเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเหรอครับปู่
เปลี่ยนชื่อของยายเป็นเบาจันเขาอาย
โอ้
เขาก็ยอมละเอาใส่ทันเอาซื้อเนื้อสู แล้วก็สูมาฟ้าบอกเลขกู เขาก็ว่า บอกบอกมาลด เขาก็บอกวันที่ห้านี่ มันพอ
อืม
เขาบอกเลขแปลกๆก็เลย หกสี่ห้า กับสี่สิบเอ็ด
หกสี่ห้า
เออ เนี่ยเนี่ยสองคนอันยุไข่ไอ้ยุอันกองกับพิงยุไข่อันบอก
หกสี่สิบเอ็ด
เก้า หกเอ้ย หก เก้าหกเจ็ด
อืม
หกเก้ากับหกเจ็ด
หกเก้ากับหกเจ็ดคือไหผีเหรอครับปู่
ให้พีนะ
อืม
บอกบอกนะ
เก้ากับ
บอกแน่นอยู่ร่วมกันร่วมกันปูร่วมกัน นี่แม่ใหญ่เราไปกินข้าวปุ้นเนื้อมา
ครับ
อัน ให้บอกสองโตเขาเราบอกมาเก้าหกกับ เก้าเจ็ด ทางบาอยู่บางขันนะ ทุกนี้มันบอกเลข บางขันมันบอกหนึ่งสามสามเจ็ด กับหกแปดมันหลุดลงมาเป็นหกเจ็ดหกกับ ไอ้หกไอ้เลขหกกับเลขเก้ามันก็เลขเดียวกันได้
ครับ
ว่ากันถึงได้แด่ ถึงแด่ว่ามันซื้อกินนี่ บัดนี้ อธิบายฟังกันข้างถูจะจำแรงแปลงกายมาบอกกูรถบอกสัตว์สัตว์ ให้ยืนขึ้น ถึงอยากเบิ้งรอดเบิ้งเขา โอ้งาม แต่ว่าเขาเอ่อบอกบอกอดีตบอกกองถอยขอดผมงาม
ผีเหรอครับปู่
เอางามสูง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาใส่กล้องแขนสิครับ ใส่สิแหละ แบบโบราณมีโบราณ มันก็ว่าขั้นน้อยบอกเลขหลวงปู่ ว่าจะว่าขั้นน้อยว่ากับผมตอนโบราณพูด หกสี่ห้า สี่กับสี่สิบเอ็ดท่าน
หกสี่ห้ากับสี่สิบเอ็ด
บอกเท่านี้บอกเท่านี้เราปูแต่ว่าเขาได้ว่ามันสิออกสิบสี่กับสี่ห้า เอาพอ เอาพอได้จะล้ำไปแล้วก็บอกอีกที เอาพอใจให้ผี
อืม
บัดนี้เอาไหมาถวายพร้อม ให้ของฝัน
อืม
บอกไปแปลก เก้าเอาหกเจ็ดกับ หกเจ็ดกับ หกเก้าเก้าหก คันซุมนี้มันบอกนี่ส่วนมากมันสิกลับให้ผีมีสองตัว แล้วมันดังบอกกับแม่บอก
หกเก้ากับหกเจ็ดเหรอครับปู่
คันมันขึ้นเนี่ยก็สี่สองนะ หนึ่งเป็นสองคันมันกลับก็สิบสี่ บอกขณะนำอธิบายงวดนี้เขียนเนี่ยพร้อม หก สี่ สี่ห้าสิบสี่สี่สิบเอ็ดทอนี่ มันบาเก้าหกเขาก็หกเก้ามันบา หกเจ็ดเขาก็ว่าเจ็ดหกแต่กลับเอา
ครับ คือ
พยายามให้ซื้อเลขลาง ส่วนมากส่วนมากที่พันมาเสียออกเลขลางเลขบนเขาออก ออกหน่อย พันมาปีเยอะจังหวะอนุรักษ์ผีเมื่อเช้านี้ กากัน แห่กองกองไป
บาดนี้
เขาบอกแค่นี้
ไหผีบอกตัวใดกับปู่
ไอ้ปีน่ะ เก้าหก หก เจ็ดเจ็ดหก
ไหผีใช่ไหมครับ
หกเจ็ดเจ็ดหก
เออที่บอกมันมันบอกก็บอกถ้าเขาเปล่ากลับเลยสิ
กลับหัวลงก็เป็นเก้าเจ็ด
เออ เก้า เจ็ดเท่ากับกลับไปเจ็ดเก้าแต่มัน มันบอกหก เจ็ดเขาก็เจ็ดหกกลับอยู่นี่
อืมจำนี่เนาะปู่เนาะ
มันบอกคักอยู่เลยใครกูหลงอยู่คนบริสุทธิ์บ่ปู มึงมั่นใจตัวใดสู้มั่นใจตัวใด มันก็บอกเลยนะโอ้คักแรงวัน ไอ้ว่าเอิ้นเตือนมาจนว่าพวกย้ายย่านผีว่าผี เห็นคนมาหลาย
อืม
โอ้ยายเห็นผีพร้อมบ่
ดีครับสวัสดีครับ
เห็นทั้งโรงพยาบาล
โอ
โอ้เห็นหอดโรงพยาบาล
้
อันพ่อแย่นั่นเปื่อยอยู่ ที่บ่พะเยนไปจากมือได้
แล้วแล้วกองถอยให้ตัวไหนครับปู่ครับ
อันนี้กันเนี่ยกับหกสี่ห้ากับ สิบสี่สี่สิบเอ็ดเนี่ยวันนี้
หก
บัตรกองบัตรกองถอยนะครับ
หกสี่ห้ากับสี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับปู่กองถอย
อ่า อ่าสี่สี่กับนี่แหละนี่เท่านี้
สี่ห้ากับสี่สิบเอ็ดนะครับผม
เออ
เรียกว่าลูกพิการ
วะ ไป รู้จักบ่เนาะยายจ้อย
เขียน
หกสี่ห้า
ว่าไอ้เคสเห็นไปบอกให้ได้ บอก ว่างี้อันเกียงบอก
เอาใส่ไปทั้ง
ไปบอกบอก
เทพื้นเทดินบ่
ปฏิบูรณ์จากเจ้าที่เทโม
โอ้เอาดิน
ที่
อืมฮะเอา
แล้วในค้ารถ
ค่ารถอยู่
เอาเอา
เอาเอาพุ่นก็ได้เอาพุ่นก้อนก็ได้
โอ้ปูสิเทดินเขาว่าโอ้เท่าใดปู
อ่านี่แหละ เออ ออก บ้านคุณจากคนเสียแค่เด้อ ฮะ
ที่แล้วว่าจะ
ที่แด้มองก็มองหน้าเด้อเอออาจารย์หัวหน้า
โอเคมองนี่ล่ะ
เทหินแหละครับปู่
เอาหัวเอารถหน้า
อืม ปูเอาดินเขา
สรุปว่า
อ่ะสรุปนะครับปู่
เอาเพียยกกองขัดว่ากองถอยก็ได้เขาเขาสินาอาย
อ่ะสรุปเนาะ
สรุปว่า มันบอกเลขหกสี่ห้ากับสี่สิบเอ็ดเขาก็กลับแด เป็นสิบสี่ตัวเนาะ
กองถอยใช่ไหมครับปู่
เออกองถอยอะไรกันกอง
หกสี่ห้า
เออ
งวดนี้บ่ปู
เอาว่านี่ไม่ไม่นะ บอก
หกสี่ห้าว่าซั่น
ที่จริงเขาจะบอกอยู่ในบอก บอกแค่เรากุ้มข่อยเบ้าหลายท่าน
ครับ
งวดนี้
เขาถือ
เอาจังซี่เพื่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขายขายลอตเตอรี่เนี่ยเอามาขายให้ข่อย
อืม
บ่ตัว สิบสี่ ไอเอาไปลอตเตอรี่เบิ่งกันเลย เพราะว่า มันแปลกๆมันคนหลายพากันถือใบคือยังใบ เบิกบทแทนเนี่ยคิดคิดโตสิ่งแดงนี่แหละ
ครับ
ฮึบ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 โอ้ยแง่หานี่มันดังฮึบฮึบฮึบ จังว่า ไปเอาไปลอตเตอรี่มาให้คอย เดี๋ยวขอยจะซื้อ
สิบสี่นี่แหละครับปู่
อ่า มาบอกกับยายนี่แหละ
ผมแสดงว่าปู่เน้นสิบสี่เลยใช่ไหมครับ
สิบสี่กับหกสิบสี่
สิบสี่กับหกสิบสี่
นะ พอ มันเห็ดแปลกๆมันเห็ดเห็นซุ่มเห็นไอ้ มันติดเทปป้ายอย่างนี้มันแค่เขาจะแค่กันมันเป็นสีแดง
ครับ
อย่าลืมนะ
อื
เลยสั่งด่วนไปเอามา
ม ครับ
ได้มา
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเลขไหผีนะคะ เลขไหผีนี่สิอยู่ข้างบนเนาะค่ะ ส่วน เลขผีกองถอยสิอยู่ข้างล่างค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ มีโชคมีหมานำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ